เออพี่ได้ยิน
ไม่คุณคนนี้เขาคือ
ไม่พี่พี่จ้องดูนะ
ข้อยกเว้นคุณ
เอ่ออาตักจ้องดูนะจ๋าแต่ว่าเราอาจจะแก่แต่เราไม่รู้สึกไงเรารู้สึกว่า
คุณคือข้อยกเว้นค่ะ
สิ่งที่เทสคือการวิ่งขึ้นลงบันไดได้
ไม่แล้วพี่จ๋ารู้สึกถึงความตุ๊บนั้นหรือยัง
รู้สึกตอนสี่สิบสี่
เนอะรู้สึกยังไงมันรู้สึกยังไง
ใช่ จ๋ามาหมดเลยจ๋ารู้สึกว่าสี่สิบสี่มันเป็นช่วงที่อาจจะด้วยฮอร์โมนด้วยเกิดการอย่างที่อย่างที่พี่โจบอกคือเราไม่เราเริ่มไม่อยากมีลูกน้อง ไม่อยากมีเจ้านาย สุขภาพพ่อแม่อาจจะ drop ลง เริ่มเกิดการสูญเสียคนในครอบครัว ฮอร์โมนผู้หญิงก็มาจ๋ารู้สึกว่ามันเป็นช่วงสี่สิบสี่อะนอกเหนือจากร่างกายเราแล้วอะปัจจัยภายนอกมันก็ดึงเราลงเหมือนกัน ถ้าไม่ตั้งสติดีๆอะจ๋าว่าช่วงที่จ๋ามีความสุขยากอะคือ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบเจ็ด ประมาณเนี้ย จนมา สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ยถึงค่อยๆตั้ง ฉัน สี่สิบเจ็ด ฉันยังไม่ สี่สิบแปด อย่ารีบสิ สี่สิบเจ็ด นี่แหละที่เริ่มรู้สึกว่าต้องกลับมาตั้งตัวให้ตรงอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย ไม่ได้ ต้องมีสติกับมัน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผ่านไปยากชมรู้สึกตุบตุบนั้นไหม
เออยังไม่ได้รู้สึกตุ๊บขนาดนั้นแต่ว่าเออก็เริ่มรู้อะว่าแต่ว่าในขณะเดียวกันชมก็รู้สึกว่าถ้าเราพยายาม
อืม
connect กับตัวเองไปด้วยอะมันก็จะรู้ว่าเออนี่แกตุ๊บแล้วนะหรือว่าแกแบบแกปีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็อย่างก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าด้วยด้วยด้วยบทบาทด้วยภาระหน้าที่ตอนเนี้ยที่มันมีหลายอย่างเข้ามาแล้วมันมันมี
ใช่
distraction เยอะอะแล้วมันชมว่ามันคือการที่แบบมัน connect
ต้อง
ยากเออ
ต้องมีสติแหละจริงๆ
ใช่
มันต้องมีสติว่าพี่พี่โจ้ได้รู้สึกถึงการตุบนั้นไหมคะ ตอน สี่สิบสี่
สี่สิบสี่เป็นช่วงที่ออกจากงานประจำพอดีอ่ะมันตุ๊บด้วยเรื่องไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อาจจะไม่ใช่เป็นฮอร์โมนเลยแต่แต่ออกช่วงนั้นมีตุ๊บเพราะว่าออกจากงานประจำแล้วก็เคว้งเคว้งอยู่สี่สี่สี่ห้าแต่เพิ่งมาอ่านเหมือนกันนะตอนนี้ก็ลุ้นหกสิบเขาบอกสี่สี่กับหกสิบนะ
ให้มองคุณมยุราไว้ค่ะมยุราไม่ตุบเลย
ใช่ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกสี่สิบกว่าถึงห้าสิบเป็นช่วงที่ happy ชีวิตที่สุดเลย
เนี่ยเห็นไหม
ไม่รู้สึกมันมันเป็นยังไงเหรอมันตุบเนี่ย <laughs> มันร่างกายมันอ่อนล้าหรือยังไงชม
โทษนะคะ ประโยคคำถามเมื่อกี้เหมือนขิงกัน
หรือว่ามันเบื่อชีวิตหรือยังไง
มันมันเป็นยังไงเหรอ
เออมันไม่มันมันเป็นไงมันจะเป็นเหมือนที่เราเป็นหรือเปล่าเช่นบางวันมันก็เออทำไมมันเซ็งแต่เราต้องเราต้องรู้เท่าทันมันอะ
ใช่ใช่
เราต้องรีบไปหาอะไรทำให้มันหายอะ
ไม่แต่อย่างอย่างชมอย่างเงี้ยก็ด้วยความที่เราสนใจไอ้เรื่องพวกนี้เรื่องฮอร์โมนผู้หญิงเรื่องอะไรเงี้ยเยอะใช่ไหมคะก็ก็พยายามทำความเข้าใจกับเออโปรเจสเตอโรนเอสโตรเจนบทบาท
เนาะ
ทั้งหมดทั้งหมดนั้น
ของนางในแต่ละวันในแต่ละช่วง cycle อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งมันก็จริงนะ
ใช่
ชมว่ามันก็จริงแล้วก็พอเราเข้าใจมันแล้วเราก็ไม่ไม่โทษอะไรมากโทษฮอร์โมน
ใช่เราโทษฮอร์โมนอย่างเดียว
ใช่
ผู้หญิง